กราบนมัสการพระอาจารย์ครับ
งานพระอาจารย์
ผมมีคำถามว่า
ถามว่า
ทะทะมาโนปิโยโหติ
อโนปิโยโหติ แปลว่าผู้
ว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักใช่ไหมครับ
ให้ย่อมเป็นที่รักใช่หรือครับ
แล้วถ้าผมให้เยอะๆ แล้วผมจะได้ความรักเยอะไหมครับ ขอบคุณครับ
สวัสดี น้องๆสามเณรสองรูปผู้มีความสนใจในภาษาบาลี พระอาจารย์พระมหาณัฐภัทร ฐิตวชิรเมธีได้ฟังแล้วก็สนุกดีที่มีความสนใจว่าให้อย่างไรจึงจะได้ความรัก ภาษาบาลีว่าทะทะมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก เราจะให้อะไรกับใคร ใจของเราอย่าได้มีความลำเอียงสี่ประการ อย่าให้เพราะความรัก อย่าให้เพราะความโกรธ อย่าให้เพราะความหลง และอย่าให้เพราะ ข้อครหา ปราศจากสี่ประการนี้ เราให้อะไรกับใคร ยิ่งให้ยิ่งได้ความรักความปรารถนาดี แม้สิ่งนั้นจะน้อย นิดเดียวไม่มากแต่เราให้แล้วได้ความรักความปรารถนาดีกลับมาอย่างไม่มีวันที่สิ้นสุด เจริญพร ภาษาบาลีเต็มๆว่า ทะทะมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รัก